ร้องเพลงร้องเพลงลูก
มา
เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูโปงดูหน้าตาเหมือน
โทษนะครับเด็ก เดี๋ยวมันมองไม่เห็น
เออ มองไม่เห็น
ร้องเพลง
นี่มีชื่อด้วยนะ
มีชื่อด้วย
ใช่สามคนเลยทีเดียว
อุ้ยสามคนเลย เอ้ย
นั่นไงลูกัใน
เอาย ง
เมียจ๋า
วง
นี่
เริ่มยัง
อ่ะเร็วไอ้ยิ้มอ่ะเร็ว
เอาเถอะที่
อ่ะต้นเสียงสิ
มาแล้ว
Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you เป่าลูก
เอาเร็วๆตัวแทน
เป่าเลยค่ะ
เป่าเป่าเป่า
เป่าไปเป่า
ตัวแทนคนสูงอายุ
เป่า เป่าปุ๊บปุ๊บมาขยับเข้าไป
อ่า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 เอาเป่าลูกเป่า
เป่าเป่า
เป่าลูกเป่าเป่าอีก
เป่าอีกที เป่าอีก เป่าอีก
พระเจ้าช่วย
เป่าอีก
เดี๋ยวดิเก็บลมอยู่
เอาเป่าอีก
น้ำลายออก
พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วย
น้ำลายไหล
แขนกูเปียกเลย
วางไว้วางไว้วางไว้
โอ้หนู หนูเป่าเค้กน้ำลายออกคางเลยลูก
เดี๋ยวเอามีดมา
โอ้
เก็บลม
แค่พูดแรกอะมางี้แล้วอะ
แต่เขาชอบมากเลยนะร้องเพลง Happy Birthday อ่ะ